ทม.กำลังเร่งหาสาเหตุที่นักเรียนโรงเรียนวัดนาคนิมิตรกว่า 40 คน มีอาการอาหารเป็นพิษนะคะ หลังจากรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีคนนำมาแจก เพราะว่าวันนี้ที่โรงเรียนจัดงานวันเด็กค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งนำนักเรียนโรงเรียนวัดนาคนิมิตรเขตจอมทองหลายคนที่มีอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียน ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะโดยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาคนิมิตรให้ข้อมูลว่าวันนี้โรงเรียนจัดงานวันเด็ก มีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารภายนอกโรงเรียนที่คุ้นเคยกับนักเรียนนำอาหารมาแจกตั้งแต่เวลาประมาณ 6:30 น.เป็นอาหารประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่นำมายำและผัด มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีนมเปรี้ยวเป็นขวดๆอะค่ะ มีไก่จ้อทอดประมาณ 4-5 ร้านด้วยกันจากนั้นสายๆค่ะ 9 นาฬิกานักเรียนคนแรกท้องเสียอาเจียน ตามมาด้วยนักเรียนอีกหลายคนที่มีอาการคล้ายกัน ส่วนใหญ่บอกว่ารับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่นำมายำและผัด โดยที่มีอาการทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ทั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ข้อมูลนับจนถึงเวลา 16:30 น.มีอาการท้องเสียรวมกัน 43 คน บางคนรับยากลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าบางส่วนยังสังเกตอาการอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เป็นลักษณะคือปวดท้องค่ะ แล้วก็มีอาเจียน แล้วก็มีถ่ายบางรายค่ะ
เป็นเด็กชั้นตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยเหรอคะ
อนุบาลถึงป .6 ค่ะ
ค่ะ ค่ะเบื้องต้นเด็กให้ข้อมูลว่ายังไงอะคะที่เขาทานเข้าไปอะ
ก็สอบถามว่าสาเหตุอะไร ที่เป็น เพราะว่าเด็กที่เกิดอาการคนแรกเนี่ยคือประมาณ9โมง9โมงกว่าที่คุณครูก็รายงานให้ทราบ เด็กก็บอกว่าเขาทานบะหมี่สำเร็จรูป เป็นลักษณะของการปรุงโดยวิธีการยำ แล้วก็มีแบบผัด ที่รายงานมาแบบนั้นนะคะ
คือร้านข้างนอกเขามาแจกเนื่องในวันเด็ก
อยู่ข้างนอกคือเป็นโอกาสพิเศษเพราะปกติเขาก็จะขายเป็นพวกไก่อะค่ะ
นักเรียนคนนี้เล่าว่ากินผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับจากนั้นช่วงสายๆก็คลื่นไส้แล้วก็อาเจียนครับ
แล้ว
ตอนแรกมีอาการยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็จะปวดหัวแล้วก็ปวดท้องก็จะอาเจียนครับ
แล้วหนูทานอะไรเข้าไปคะ
ผัดมาม่าครับ
จากไหน
จากหน้าโรงเรียนครับเขาแจกตอนเช้า
อ๋อเป็นร้านข้างนอกมาแจกเหรอ
ครับ พอ
แล้วเรามีอาการยังไงบ้างนะคะ
กินเข้าไปก็จะรอบแรกกินเข้าไปก็จะพักสักหน่อยก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับครับตอนบ่ายๆก็จะปวดท้องครับ ปวดท้องแล้วก็จะอาเจียนครับ
แต่เมื่อเช้าน้องมาเร็ว มาก่อน7 โมง ก็คือข้างนอกแจกก็คือน้องก็กินมาแต่ข้างนอก
แสดงว่าปกติเวลาวันเด็กก็จะมีร้านข้างนอกมาแจกอาหารเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่อยากฝากอะไรไหมคะ
ก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกคนค่ะ ที่มาส่งน้อง อยากให้แบบดูแลใส่ใจเรื่องการกินของน้องค่ะ เพราะว่ามันเป็น อุทาหรณ์ของเด็กนะคะว่า น้องกินอาหารไปจะเป็นยังไง
ขณะที่โฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่าเจ้าหน้าที่สำนักอนามัยได้ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อจากเด็กที่มีอาการนะครับรวมถึงเก็บตัวอย่างอาเจียน อาหารน้ำของโรงเรียนแล้วก็ร้านค้ารอบโรงเรียนเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุครับซึ่งยังไม่ สามารถสรุปได้ในวันนี้ครับ
ฐานมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่ามาจากเจ้าผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรงส่วนนี้ อย่างไรก็ดีเนี่ยเรายังไม่ได้ปักธงเชื่อนะครับสำนักอนามัยตอนนี้กำลังทำการตรวจสอบอยู่ก็คือว่าอันดับแรกก็จะมาตรวจสอบอาหารเช้าโรงเรียนอาหารเที่ยง ซึ่งถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ได้ทานก็ตามแต่เขาจะมาตรวจสอบเครื่องดื่มต่างๆนะฮะเขาจะมาตรวจสอบนะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาเร็วที่สุดก็ประมาณ 2 วันนะฮะแล้วก็อาจจะเป็น 2-7 วัน ถึงจะทราบข้อมูลเบื้องต้นส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้น ส่วนเรื่องการดูแลเด็กนักเรียนเนี่ยเบื้องต้นก็คือนักเรียนที่ไปประจำโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะฮะที่เข้าไปทางอาจารย์เนี่ยนะครับท่านผอ.ก็ได้มีการส่ง อาจารย์ของทางโรงเรียนไปประจำโรงพยาบาลนั้นๆ เพื่อไปประสาน
สำหรับการรักษาค่ะกทม.ได้สำรองค่ารักษาพยาบาลกรณีโรงเรียนเอกชนหากต้องอยู่โรงพยาบาลหลายวันก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในสังกัดกทม.และระบุว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์ว่าอาหารของโรงเรียนในสังกัดกทม.ทำให้นักเรียนมีอาการป่วยหลังรับประทานค่ะ